อากาศแบบนี้ระวังภูมิแพ้อาการรุนแรงนะคะ เสี่ยงไซนัสอักเสบเฉียบพลัน และหอบหืดกำเริบได้สำหรับโรคภูมิแพ้ก็ควรได้รับการรักษาแต่เนิ่นๆ อย่าปล่อยไว้นานจนเรื้อรังค่ะ ในทางการแพทย์จีน สาเหตุของโรคภูมิแพ้และโรคหอบหืด เกิดจากภาวะพร่องพลังของปอด ม้าม และไต หากพลังลมปราณของปอดพร่องลง ก็จะแสดงความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ เอินเวย์เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำบัดภาวะพร่องพลัง ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของปอด ม้าม ไต รักษาโรคภูมิแพ้จากต้นเหตุ สร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399